ชีวิตของเรานะเลือกเกิดไม่ได้ ทำไงได้ พี่ย่อง พี่ย่อง
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเก็บขวดที่บ้านเบลนะ เมื่อวานผมผ่านมาเห็นมีเยอะเลย
เออ มึงไปบ้านไอ้เบลอะ มึงก็ช่วยมันทำนู่นทำนี่ด้วยนะ ไอ้เบลกับไอ้ไนท์อะมันมีบุญคุณกับเรา มันช่วยพวกเรามาตลอดเลย
ผมไม่เคยลืมครับพี่ย่องบุญคุณของคนเนี่ย ผมจำได้เสมอ ไปเดี๋ยวเราไปกันเถอะเดี๋ยวแดดจะร้อนพี่ ไออีกแล้วพี่
โอ้ย
เมื่อวานก็ไอวันนี้ก็ไอ เงินก็หมด ยาก็หมด พี่
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ถ้าผมขายขวดได้ผมจะซื้อยาให้พี่นะ
เออ
ไปพี่ไปเดี๋ยวแดดจะร้อนพี่ ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไหวไหว ไปไป ไป
ไปพี่ ไป
โอ้ย
อย่างน้อยวันนี้เราก็ มีขวดไปขายพี่
เออ
พี่อะ พี่ถือไหวพี่ถือไหวนะ
ไหวไหวไหวเอ้ยนู่นอีกใบนึง
พี่รอผมนี่นะ
เออ
ไปพี่
โอ้ย
เดี๋ยวไปลุกตรงถังขยะนะพี่นะ เผื่อจะได้เยอะวันนี้เนาะ พี่ ช่วงนี้ขยะก็ไม่ค่อยมีเลยพี่ ไม่มีพี่
ยักษ์ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเบลกันดีกว่า
ใช่
ไป
ไปพี่ไป พี่เรา
ไอ้แดก
ครับพี่
ดูสิ ไอ้เบลกับไอ้ไนท์มันกินกันไม่เกินเลย
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมึงเนี่ยนะ ช่วยเก็บขยะให้เบลกับไอ้ไนท์
ได้ครับพี่
อันไหนที่เอาไปขายได้เราเอาไปขาย
ได้
อันไหนที่ขายไม่ได้มึงเอาไปทิ้งช่วยมัน นะ
ได้พี่
ไป ช่วยกัน
พี่ค่อยๆนะพี่นะ
เออ
เดี๋ยวหกล้ม พี่มันรกมากเลยพี่ ครับ
พี่สวัสดี มากันแล้วโห
ครับพี่
อ่ะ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 
พี่ไหวไหมพี่
โอ้ยไหวไหว
อันนี้ เอาของขนมมาฝากมีนมด้วยนะ
วันนี้เราไม่อดแล้วพี่
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ดูเหมือนพี่โย่งไม่ค่อยไหวเลยแล้วเนี่ย
น้องเบลกับ นายเขามีน้ำใจมากพี่โย่งเนาะช่วยเหลือเราตลอดเลย
อืม ได้
ทำได้เขาเราก็แย่นะพี่ นะ
ขอบคุณเบลมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะว่าหลังถ้าไงก็มีอะไรก็มาบอกได้
ครับเบลกับไนท์มีอะไรให้ผมได้ช่วยเก็บขยะเก็บอะไรความสะอาดผมทำได้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณขอบคุณนะหูสาเก็บขยะช่วยด้วยมีน้ำใจจริงๆเลย
ครับครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันหน่อยเอาของ
ไปครับเดี๋ยวผมขอตัว
ค่ะ
ไปขาย
ก่อนนะจะไปขายจะไปซื้อยาให้พี่โย่งหน่อยครับ
หายไวๆนะพี่โย่งนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมคำ มากันแล้วครับ
ครับเฮีย
เป็นไงได้เยอะไหมวันนี้
ก็ได้เยอะอยู่ครับ
พอได้ครับเฮีย
อื
พอดีได้จะเอาเงินไปซื้อยาให้พี่ชายไม่สบายครับเฮีย
ม
มึงเอาไปให้
อ้าว
ก็เยอะพอสมควรครับ
ครับพอได้เฮียเดี๋ยวจะขายวันนี้ได้จะเอาเงินไปซื้อยาให้พี่ชายครับ
เด็กเอาให้พี่แล้ว
เอาเฮียไม่ชั่งกิโลเลยครับ
ไม่เป็นไรช่วยๆกันไป
โอ้
ซื้ออะไรนะซื้อยานะ
ขอบคุณครับเฮียครับ
ขอบคุณเฮียมากเลยครับโอ้ ไป
พี่
เออเดี๋ยว
อะไรอะครับ
เอายาไปด้วยนะ ช่วยๆกัน
ขอบคุณเฮียมากเลยครับขอให้เจริญเจริญนะครับ
ขอเฮียรวยๆครับ
ครับไป โชคดีโชคดีไป หายไวนะ
ครับ